เดียวครับนี่โอเคมามามาพี่ครับ ขอไปจริงๆครับพี่เท้งจำเป็นจะต้องกลับ กรุงเทพก่อนนะครับจะต้องไปมามาครับ โอเคครับมาถ่ายรูปกันครับพี่โอเคครับนิดเดียวครับ
โอ้เอาพี่สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เจอกัน โอ้
ได้แน่นอน ครับผม ได้เลยเข้าใจครับ ได้เลยครับ โอเคขอบคุณครับ ได้แน่นอนครับ
ครับ
ไปด้วยกัน
ฝากเบอร์หกด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตครับฝากด้วยนะครับเบอร์หกด้วยนะพี่โอ้โหขอบคุณมากครับ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงทุกท่านครับพี่เท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิขออนุญาตมาสวัสดีครับกลับก่อนนะครับขออนุญาตกลับไปก่อนนะครับผมขอเอาโอเคเดี๋ยว โอ้เขาใส่เสื้อรอเลย ครับเนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยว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 รอสักครู่นะครับ โอเคชิดซ้ายชะลอนิดหนึ่งครับโอ้โหต้มต้มมาหมดเลยครับโอ้โหสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่เท้งลงไปนะครับสักครู่นะครับชะลอรถนิดหนึ่งนะครับโอเคครับโอเค
ไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ กระโดดขึ้นกระโดดลงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอบหลังก็จะเดี๋ยวก็
หนูถ่ายให้
ที่ปิดไมค์อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะลองเปิดดูสิ
ขอบคุณนะครับ
เปิดไมค์
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังจิตกำลังใจนะครับช่วยกันนะครับเปลี่ยนท่าม่วงเป็นท่าส้มนะครับปักธงส้มที่นี่นะครับทุกท่านครับวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะทำการเมืองที่ดีกว่าสร้างประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมนะครับขอพลังของประชาชนทุกคนเชื่อในพลังของประชาชนทุกคนนะครับเราสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันนะครับวันนี้บาสกนิษฐ์วิเศษสิงห์พานายกเท้งมาหานะครับนอกจากเอาเบอร์มาบอกเอาหน้ามาหาแล้วนะครับยังมีคำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มาณการไฟฟ้าด้วยนะครับสวัสดีคุณแม่นะครับ พวกเรามาทำงานการเมืองมีแต่ความตั้งใจดีความหวังดีนะครับการเมืองที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนมีแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวท่าม่วงทุกคนนะครับที่เป็นกำลังให้กับพวกเราผมให้คำมั่นสัญญาครับนำเส้งลงนะครับเข้าไปเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ทำเพื่อประโยชน์ของชาวท่าม่วงทุกคนแน่นอนขอบคุณครับ ขอบคุณครับตีรักก็เหมือนกันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับเฮียแข็งแรงแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนะครับกาเพื่ออนาคตกาเพื่อลูกหลานของพวกเรากาเพื่อท่าม่วงที่ดีกว่าการเมืองของประชาชนนะครับช่วยกันนะครับสองใบเท่านั้นสองใบเท่านั้นท่าม่วงบัตรใบสีเขียวเบอร์หกบัตรใบสีชมพูเบอร์สี่สิบหกนะครับด้านหน้าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับเป็นทีมงานหาเสียงของใครเข้าคูหากาเบอร์หกกับเบอร์สี่สิบหกได้นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับมัสยิดกลางประจำจังหวัดกาญนะครับด้านในนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับด้านในด้วยในในซอยด้วยนะร้านโตเกียวนะขนมโตเกียวสวัสดีจ้ะแม่ค้าหกสี่หกนะครับหกสี่หก
พี่พี่กั๊กไปเลย
สวัสดีครับแบงก์กรุงเทพด้านบนสวัสดีคุณพี่ยามคุณพี่ตำรวจด้วยนะตำรวจนะครับสวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อยไม่เอาระบบตั๋วนะคุณพี่นะฝากด้วยนะหกสี่หกนะครับ
พี่ปุ้ยไปเลยครับพี่ปุ้ยไปเลยครับ
เดินหน้าได้เลยครับ
พี่ปุ้ยยาวเลยครับ วางขนายนะครับเดี๋ยว
กำลังเดินหน้าไปที่วังขนายนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงครับขออนุญาตออกรถเดินต่อนะวันนี้บาสกนิษฐ์วิเศษสิงห์พานายกเฮงมาหานะครับสวัสดีครับขออนุญาตเดินทางต่อนะขอบคุณสำหรับแรงใจแรงเชียร์ขอบคุณมากทางนี้ด้วยครับขอบคุณครับ mini heart ครับ love you เช่นเดียวกันขอบคุณนะครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับถึงเวลาประชาชนถึงเวลาสร้างการเปลี่ยนแปลงถึงเวลาตั้งรัฐบาลใหม่ไปด้วยกันบอกลาการเมืองแบบเดิมๆพอกันได้แล้วนะครับการแบ่งมุ้งแบ่งโควต้าแบ่งกระทรวงแบ่งงบประมาณนะครับเข้าไปมีอำนาจก็เข้าไปหาผลประโยชน์แบบนี้ไม่เอาถึงเวลาแล้วเปลี่ยนการเมืองให้ดีขึ้นท่าม่วงดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ สวัสดีครับร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างฝั่งตรงข้ามสหพันธ์อะไหล่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับบาสกนิษฐ์วิเศษสิงห์เบอร์หก ซีเจมอฝั่งตรงข้ามสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับวันนี้ไปก่อนนะครับแต่ความหวังยังอยู่อนาคตที่ดีกว่าอยู่ที่ปลายปากกาของคนท่าม่วงทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับช่วยกันโอ้โหมาจากขอนแก่นเลยสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับมาจากขอนแก่นฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานอยู่ในปลายปากกาของทุกท่านผ่านโรงพยาบาลนะครับ สวัสดีครับฝากบัตรด้วยนะเบอร์หกนะเบอร์หกนะ
พี่ปุ้ยเดี๋ยวไปยาวเลยนะครับ
ไปยาวเลยครับ
วางวางขนายนะ
พี่ปุ้ยไปวังขนายไปยาวเลยครับ
ยาวเลยพี่ยาวไปเลย
สวัสดีครับคุณพ่อขอบคุณมากครับน่ารักมากเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนนะครับวันนี้พาพี่เท้งครับกินเลยครับพี่ครับเอาเลยครับฝากด้วยนะครับวันนี้พี่เท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิขออนุญาตมาเอาเสียงมาหาเอาหน้ามาเจอเบอร์มาบอกครับกลับก่อนนะครับขออนุญาตกลับก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ซีเจครับทุกท่านครับกลับก่อนนะครับขอให้นายกเท้งกลับก่อนนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยครับ พี่ๆครับทุกพรรคการเมืองเป็นรัฐบาลมาหมดแล้วนะครับขอสีส้มเป็นสักครั้งเดียวครับแค่ครั้งเดียวครับจะไม่ทำให้เสียใจครับขอแค่ครั้งเดียวนะครับเรายังไม่มีโอกาสได้ทำให้สักครั้งครับฝากด้วยครับพี่ออมสินครับฝากด้วยนะครับฝากพี่ครับฝากพี่ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินะครับนายกหนุ่มสักครั้งนะครับขออนุญาตให้พี่เท้งเป็นนายกหนุ่มมาดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจสวัสดิการสังคมมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะครับฝากด้วยนะครับและก็ฝากเบอร์หกด้วยนะครับกนิษฐ์วิเศษสิงห์เบอร์หกจากพรรคประชาชนครับเรานะครับขออนุญาตครับฝากด้วยนะครับฝากเบอร์หกครับกนิษฐ์วิเศษสิงห์เบอร์หกจากพรรคประชาชนฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ย่างทองพัฒนาการนะครับฝากเบอร์หกไปด้วยนะครับกนิษฐ์วิเศษสิงห์เบอร์หกอยู่กับนายกเท้งวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับและเราจะพบกันอีกครั้งเมื่อพี่เท้งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ เราจะมากันอีกครั้งเมื่อพี่เท้งเป็นนายกรัฐมนตรีและเราจะมาทำเศรษฐกิจปากท้องด้วยกันนะครับ
ขออนุญาตเดินหน้าไปวังขนายต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงครับสวัสดีครับหกศูนย์ห้าเจ็ด Honda รถมอเตอร์ไซค์เก้าสามเจ็ดด้วยขอบคุณมากครับคุณพี่ครับวันนี้ไปแล้วแต่ไม่จากกันนะครับเรายังอยู่ด้วยกันต่อยาวๆใครอยากได้พรรคประชาชนมาอยู่กับชาวท่าม่วงกาสองใบอยู่ต่อไปอีกสี่ปีแปดปีสองสมัยสามสมัยนะครับพัฒนาประเทศไทยไปให้ไกลกว่าเดิมขอบคุณมากครับวันนี้ไปก่อนนะขอบคุณมากครับสู้ไปด้วยกันครับไปวางขนายต่อนะนะครับฝากอนาคตไว้อยู่ในมือไว้อยู่ในปลายปากกาของชาวท่าม่วงด้วยนะครับขอคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชนสองใบนะครับบัตรใบสีเขียวเบอร์หกบัตรใบสีชมพูเบอร์สี่สิบหกนะครับ ไปแล้วครับคุณแม่ครับร้านก๋วยจั๊บนะครับฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะครับปัญชัยคลินิกสวัสดีแว่นท็อปเจริญสวัสดีทีแลบคลินิกเทคนิคการแพทย์ห้างทองตุงเจริญศิลป์เซ็นเตอร์นะครับไทยเสรีทุกร้านเลยแถวนี้นะมาด้วยความคิดถึงมาด้วยความห่วงใยมาด้วยความหวังดีมาด้วยความตั้งใจดีขอโอกาสให้พวกเราไปเป็นรัฐบาลสักหนึ่งครั้งนะครับการเมืองเพื่อประชาชนทำได้ขอจงเชื่อในพลังของประชาชนทุกคนนะครับที่ผ่านมาการเมืองยังไม่ดีพอครั้งนี้พลังประชาชนทำให้ดีกว่าเดินหน้าประเทศไทยไปด้วยกันนะครับไปวางขนายแล้วนะขออนุญาตบอกลาทุกท่านนะครับวันนี้ไปวางขนายก่อนนะครับอย่าลืมนะครับแปดกุมภาพันธ์มีนัดหมายกันเข้าคูหากาพรรคประชาชนสองใบอนาคตอยู่ในมือของทุกคนบัตรใบสีเขียวเบอร์หกบัตรใบสีชมพูเบอร์สี่สิบหกทะเบียนกรุงเทพหนึ่งห้าเจ็ดก็กาพรรคส้มได้นะครับเฮียปอ
สวัสดีครับ ฝากเบอร์ผมด้วยนะครับ
ลาดหน้าหมูหมากสวัสดีพี่วินด้วยนะขอบคุณนะครับเครปหน้าบ้านนะวันชัยอิเล็กทริกนะครับมาด้วยความหวังดีมาด้วยความตั้งใจดีนะครับครั้งนี้เราเอาจริง
ห้างชัยพาณิชย์
ตั้งรัฐบาลห้างชัยพาณิชย์สวัสดีครับขอบคุณมากครับกำลังไปวางขนายวันนี้บอกลาก่อนนะเป็นกำลังใจให้กันไม่ลืมกันเราจะไม่ทอดทิ้งประชาชนขอบคุณมากครับพี่ ช่วยกันนะครับใครอยู่ท่าม่วงใครอยู่เขตสองกาญจนบุรีเบอร์สองให้กับบัสนะครับบัสกนิษฐ์นะครับพี่เศรษฐี
เบอร์หกครับแม่
สวัสดีครับแน่ๆนะครับแผงลอตเตอรี่นะเป็นกำลังใจให้นะครับ
มีหวยเป็นเสร็จด้วย
มีหวยใบเจ็ดนะครับ สวัสดีครับพาบูติกนะครับพาบูติกเที่ยงให้ลีนะครับสวัสดีครับเฮียครับฝากด้วยนะบัสกันเบอร์สองโอสวัสดีโตโยต้าแคมรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สวัสดีครับในรถโดยสารกรุงเทพพุทธมณฑลกาญจนบุรีรถร่วมบขสนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องชาวท่าม่วงนะครับวันนี้นายกเท้งกับบัสกนิษฐ์กำลังสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ สวัสดีครับฝากพี่บาสด้วยนะพี่บาสเบอร์หกนะครับ ฝากบอกคุณครูด้วยนะลดภาระงานครู ขอบคุณมากนี่ตะโกนเบอร์หกมาจากข้างในนะครับฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะโรงเรียนวีรศิลป์นะสวัสดีครับอนาคตของน้องๆโอ้สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณครูครับคืนครูให้ร้องเรียนคืนอนาคตให้ลูกหลานขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกำลังใจบาสกนิดเบอร์หกนายกเท้งเบอร์สี่สิบหกนะครับ พี่พี่ตำรวจครับสถานีตำรวจท่าม่วงนะยกเลิกระบบตั๋วตำรวจนะครับ ใครพ่อแม่พี่น้องตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อราษฎรนะครับรับใช้ประชาชนไม่ต้องเก็บสวยไปซื้อตำแหน่งนะอยากได้ ระบบดีๆแบบนี้ขอพรรคประชาชนเข้าไปบริหารขอทั้งสองใบเลยชิ้นหมูครูอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้น้องน่ารักมากผ้าโพกหัวสีส้มด้วยนะขอบคุณนะครับสวัสดีร้านข้าวซอยนะร้านถ่ายเอกสารด้วยนะครับแม่ค้าสวัสดีครับมาด้วยความห่วงใยมาด้วยความหวังดีมาด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมเอาเค้กออนไลน์สวัสดีด้านในสวัสดีครับเบอร์หกนะเบอร์หกนะบาสกนิดเบอร์หกนายกเฮงเบอร์สี่สิบหกขอบคุณนะครับสมหวังเงินสั่งได้สวัสดีครับพี่ด้วยนะด้านในด้วยนะขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์นะครับเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้กับพวกเรานะครับทุกเสียงของทุกท่านมีความหมายพลังประชาชนเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ช่วยกันบอกต่อก๋วยเตี๋ยวเรือสวัสดีครับพระชนกสวัสดีครับแซ่บโสเลสวัสดีจ้า รักทุกคนเลยนะครับช่วยกันนะครับพรรคประชาชนรักประชาชนนะครับขอบคุณนะครับโอ้โหเบอร์สี่หกสุดยอดจริงๆ เยี่ยมมาเลยเอาไปเดี๋ยวลงไปอ่ะ
จอดนิดนึงพี่จอดนิดนึงจอดนิดนึงจอดนิดนึงครับโอเคครับ
เอาหลานนุ่นด้วยหลานนุ่นด้วย
สวัสดีพี่น้องชาวท่าม่วงนะครับวันนี้คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวท่าม่วงพร้อมกับคุณบาสกนิษฐ์เบอร์หกเพื่อที่จะขอคะแนนเสียงกราบสวัสดีพี่น้อง ประชาชนชาวท่าม่วงวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ เลือกเบอร์หกสสเขตสสบัญชีรายชื่อเลือกเบอร์สี่สิบหกส่งพรรคประชาชนเข้าไปเป็นรัฐบาลประชาชนเพื่อที่จะบริหารประเทศนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวท่าม่วงนะครับคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิว่าที่นายกรัฐมนตรีแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนมาเยี่ยมเยียนพี่น้องด้วยตัวเองนะครับวันนี้มากราบขอคะแนนเสียงวันที่แปดเลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบสสเขตเลือกเบอร์หกคุณบาสกนิษฐ์สสเขตเลือกเบอร์หกบัญชีรายชื่อเลือกเบอร์สี่สิบหกวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ช่วยกันเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันวันนี้คุณเฮงณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนมาเยี่ยมเยียนพี่น้องด้วยตัวเอง มาขอคะแนนเสียงวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เลือกพรรคประชาชนทั้งสองใบนะครับให้เราจัดตั้งรัฐบาลประชาชน
โอเค
สวัสดีครับวันนี้คุณเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวท่าม่วงด้วยตัวเองนะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชาชน มาขอคะแนนเสียง วันที่แปดกุมภาพันธ์นี้เลือกประชาชนเบอร์หกเลือกพรรคประชาชนครับ เบอร์สี่สิบหกให้เราเป็นรัฐบาลประชาชน ประเทศ ความเปลี่ยนแปลง คุณเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิไปเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวท่าม่วงด้วยตัวเองนะครับ มาขอคะแนนเสียงมากราบสวัสดีวันที่แปดติดตามพรรคประชาชนทั้งสองใบ
ขอบคุณนะครับพี่แจ๊คเลยครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
บาสบาสบอกจบที่ทมรได้ไหมพี่หนุ่มไอ้นี่มา
เหรอพี่หนุ่มบอกใช่ไหม
เออ
เราไปจบกันที่ทมรกันนะครับ ขอไปที่วังขนายจริงๆครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทมรแทนนะครับ สวัสดีครับ
พี่หนุ่มบอกใช่ไหม
สวัสดีครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยายเชียนครัวเขียวหวานสวัสดีครับนะครับชาวท่าม่วงทุกคนนะครับครั้งนี้วันนี้ต้องบอกลาก่อนนะครับแต่พวกเรายังไม่ไปไหนวันนี้บาสกนิษฐ์วิเศษสิงห์พานายกเท้งมาขอคะแนนเสียงด้วยความตั้งใจนะครับด้วยคำมั่นสัญญาขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากอาตอขอบคุณด้านในนะครับขอเขตนี้นะครับปักธงส้มพรรคประชาชนสองใบบัตรใบสีเขียวเบอร์หกบัตรใบสีชมพูเบอร์สี่สิบหกรับรองจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับส่งบาสกนิษฐ์เข้าสภาให้บาสไปโหวตนายกเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสวัสดีครับรถโตโยต้าสองหนึ่งหกสองนะครับชูก้าคิดนะครับกันเองตลอดสวัสดีครับร้านใกล้ด้วยสวัสดีครับขอบคุณมากเปิดประตูออกมาให้กำลังใจกันเลยครับ สวัสดีครับโอ้ด้านไหนด้วยร้านเจ๊น้องเล็กสวัสดีครับด้วยความหวังดีด้วยความห่วงใยนะครับ
ขออภัย ขออภัยชาววังขนายทุกท่านนะครับ
ด้วยความตั้งใจดี
พอดีว่าพี่เท้งต้องกลับจริงๆนะครับ
ตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับโอ้โหรถ
ก็ขออนุญาตจบที่ทมรก่อนนะครับ
เอ็นไอเอ
ขออภัยจริงๆนะครับครั้งนี้จำเป็นจริงๆครับเดี๋ยววันหลังเมื่อเราเป็นรัฐบาลแล้ว
สขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าน่ารักมากเลย
เราจะพาพี่เท้งกลับมานะครับทุกท่าน
สวัสดีครับข้าวมันไก่ใกล้ฉันสวัสดีครับรถกระบะไฮลักซ์สี่เก้าสามนะครับฝากด้วยนะครับบาสกนิษฐ์เบอร์หกพรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหกนะครับอมรชัยการเกษตรนะครับทุกท่านวันนี้บาสกนิษฐ์พานายกเท้งมาหาแต่วันนี้ต้องลาก่อนนะครับยังัไม่ห่างหายไปไหน
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
ขอความไว้วางใจให้กับเราทั้งสองใบบาสเบอร์หกนายกเท้งเบอร์สี่สิบหกตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันขอบคุณที่รถพ่วงด้วยนะครับ เจ แอนด์ พี เอ็กซ์